สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็มาอยู่กับคุณเขาพ่อชีพนะครับผมและก็ขอนข้าวเหมือนเดิมนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ 5 อันดับฮีโร่5 อันดับมาไรเดอร์ที่ใช่เป็นมุก5อันดับมาไรเดอร์ที่ทุกคนชอบนะครับผมก็คือมี
เป็นมุกใช่ไหม
5 อันดับในดวงใจมาไรเดอร์ที่ชอบของพ่อของเขาแล้วก็ของคุณเขาแล้วก็ของขอนข้าวนะครับผมโอเคมาเริ่มจากพ่อชีพกันเลยนะครับผม
ผู้อาวุโสเชิญก่อน
เอ้า ทำไมให้ผมก่อนล่ะ
ต้องพ่อก่อนครับผม
เชิญก่อนเลย
มี5อันดับแรกครับผม
ห้าอันดับแรก
อันดับที่ห้า
อันดับที่ 5
อันดับที่ห้านะครับ
มาไรเดอร์
คิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตัก
ที่ห้านี่ชอบความดุดันครับ
มาไรเดอร์
แบล็ค
อาเมซอน
เอา
อเมซอนนะครับผมเพราะว่าสาเหตุอะไรครับทำไมถึงชอบ
เพราะพระเอกพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
<laughs> พระเอกร้องกีกี้ทำเรื่องครับผม
อาเมซอน
และอันดับที่4ครับผม
ผมเป็นยุคโชวะนี่จะต้องแบบ
อันดับที่4ครับ
อันดับที่สี่นะครับแหมไม่ได้เตรียมมาด้วยสิ
คิดสดหน้ากล้องเลย
เมื่อกี้ที่ห้าเลยนะอเมซอนใช่ไหมครับ
ใช่
มา ยุคชอบอากิโตะ
อากิโตะยุคเฮเซทำไมถึงชอบอากิโตะครับ
อากิโตะคนไหนนะ อ๋ออากิโตะ
อากิโตะนี่จะเป็นยุคที่ ผมเนี่ยเริ่มจะเป็นวัยรุ่นแล้ว
<laughs> ไม่เริ่มวัยรุ่น <laughs> ผมเกิดปี 2007 แล้วผมอากิโตะมาสักประมาณปี 2001 2002 ก็ก่อนผมไปสักประมาณ 6-7 ปีอะ ไม่พอไม่หนุ่มแล้วตอนนั้นอะ อันดับที่ 3ครับผม
กำลังดี ที่สามนี่ เลยครับ
อ้าวอะไร
อะไร
มี3ตัว
V1 V1
อ๋อ V1 นะครับผมทำไมถึงชอบ V1
เพราะว่าเป็นไรเดอร์ตัวแรกๆครับ
มันคือ
ที่ผมดู จำความได้ก็เร็วตัวนี้เลย
อ๋อมันเป็นคลาสสิกตัวแรกของมาไรเดอร์นะครับผมเป็น
ใช่
ตัวแบบคลาสสิกตัวที่มันดูเท่ๆตัวแรกเลยครับผมใครๆก็จดจำภาพลักษณ์ของมาไรเดอร์ว่าต้องเป็นไอ้พวกตัวนี้เท่านั้นนะครับผมอันดับที่2ครับผม
อันดับที่สอง
มาสไรเดอร์
Black RX
Black RX ทำไมถึงชอบ Black RX
เพราะว่าเป็นรุ่นที่ผมกำลังเป็นเด็กเลยแหละตอนนั้นแหละครับ
มันเท่
<laughs> เด็ก มี S ด้วยเด็กมี
เด็ก
S ก็คือมาไรเดอร์ Black RX มันเท่นะครับผมมันเท่ตรงที่ว่าคือมันเป็นร่างพัฒนาร่างที่แบบว่าจากเมื่อก่อนที่ Black มันตายใช่ไหมผมแล้วก็ Black ก็โดนฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากพระอาทิตย์ที่เป็นคนฟื้นคืนชีพให้แบล็กใช่เป็นคน
พระอาทิตย์เหรอ
โอ้โห
ฟื้นคืนชีพให้
รู้ประวัติดีมาก
Black ก็เลย Black เลยพัฒนาร่าง Evolution เป็น Black RX พร้อมกับดาบ lightsaber ที่ติดอยู่ข้างเข็มขัดนะครับผม
ไม่ใช่เซเบอร์นะ
เป็นไรเดอร์ตัวแรกที่มีอาวุธครับ
ไม่ใช่มาไรเดอร์เซเบอร์ ใช่แล้วก็อันดับที่ 1
ถ้าไม่นับแล้วมันเอ็กนะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มาไรเดอร์
ยุคนั้นจะต้องเป็นไรเดอร์แบ็ค
แบล็กนะครับผมมาไรเดอร์แบล็กทำไมถึงชอบ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ถ้าใครทันยุคผมนะ ช่อง3เข้ามาฉายตอนนั้น <laughs> ฉายพอดีเป๊ะเลยไม่ต้องไปเช่าวิดีโอครับรู้ไหม V1 นี่ต้องไปเช่าวิดีโอไปดูนะเฮ้ยครบทุกตอนไม่มีเลยดูได้ตัดตอน
อ่ะ
เฮ้ย V1 ดูได้1ตอนเดี๋ยวก็เป็น V2 V3 ดูไม่จบนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าช่วงนั้นเนี่ยผมเพิ่งอายุประมาณ อย่าเพิ่งบอกอายุเลยเดี๋ยวว่าแก่
มันก็แก่อยู่นะจริงๆนะ
ก็คือใครที่
สมัยตอนนั้นเนี่ยช่อง3เขามาฉายใหม่ๆ
อ่า
ก็เลยมีโอกาสดูตั้งแต่ต้นจนจบก็เลยบอกเฮ้ยนี่แหละ
ได้ดูทางทีวี
ไรเดอร์ของเราเงี้ย
อ๋อคือถ้าใครได้ดู Black นะครับผม มาไรเดอร์ Black ทางทีวีแบบดูทางอากาศที่เขาถ่ายทอดอากาศถ่ายทอดสดมานะครับผมแบบไม่ต้องไปดูทางผ่านทาง YouTube เนี่ยแสดงว่าคุณอายุไม่ต่ำกว่า30แล้วครับผม
ต่อไปของพี่คุณ
ฮะ
ใช่ครับผม
เขา
ฮะ
อันนี้ไม่บอกอายุนะเนี่ยอุตส่าห์ใบ้ให้ไปคิดกันเองนะว่าพ่ออายุเท่าไหร่มันคืออายุไม่กว่า30ของเพราะว่าเด็กยุคนี้ไม่รู้จักครับผมว่าการเช่าวิดีโอการอันนี้มันคืออะไรครับผม
ฮะ ไม่รู้จักวิดีโอเหรอครับ
ใช่เขาไม่รู้จักการเช่าวิดีโอครับผม
สวยละ จากซีดีไหม
รู้จักครับผมเกิดทันอยู่เกิดทันอยู่ใครที่เกิดช่วงประมาณยุคปีแบบอะไรนะ
โอ้โห เรียกนะวิดีโอนะเวลาจะใช้จะต้องไปหยอดใส่ไอ้รถคันนี้ <laughs> มุกพี่โน้ตนะมุกพี่โน้ต
อันนี้ไม่รู้ โอเคครับผม
ต่อไปของพี่คุณเขา
อันดับ โอเคอันดับที่5ที่ผมชอบนะคือเอาจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบมาไรเดอร์
ชอบทุกตัวนั่นแหละ
เออนั่นแหละชอบทุกตัวน้ำลายกระเด็นเข้าหน้า อะไรคือชอบทุกตัวนั่นแหละมาไรเดอร์แต่ถ้าเอาที่ดูถ้าจะชอบที่สุดนะอันดับที่5นะครับผมที่ดูคิดว่าคือมันก็ดีอ่ะนั่นก็คือมาไรเดอร์โอสนะครับผมอันดับที่5นะครับผม
ทำไมครับโทโทปะ
เพราะว่า
โทโทโทปะ
มันมีหลายร่างอ่ะมันเท่ดีคือผมชอบมาไรเดอร์ที่มีความหลากหลายนะครับผมมีความหลากหลายในตัวของมันก็เลยยกให้อันดับ5เป็นของมันนะครับผมเพราะว่ามาไรเดอร์โอ๊ตมันมีหลายร่างด้วยแล้วการต่อสู้เนื้อเรื่องทุกอย่างมันสนุกดีนะครับผมลองไปหาดูได้
แล้วก็เป็นมาสค์ไรเดอร์ตัวแรกที่เอาดนตรีเข้ามาใส่ใช่ไหม
จริงๆแล้วเขาเอาดนตรีเข้ามาใส่ตั้งนานแล้วนั่นแหละ
ทำไมโง่ขนาดนี้
จริงเหรอ
<laughs> ใช่แล้วก็
ตัวอย่างอ่ะตัวต่อไปเลยครับ
มาอันดับที่สี
อันดับที่ 4นะครับผมก็คือ
่
Mask Rider ถ้าให้ชอบนะ ดูแบบว่าดูถ้าจะเข้าตาที่สุดอ่ะก็คือ Mask Rider
โอ้ยคิดนาน
เอา Mask Rider คาบุโตะดีกว่าเพราะว่า
คุณย่าเคยสอนไว้
<laughs> คือชอบคาบุโตะครับผมเพราะว่าอันดับที่4นี้ดูมาตั้งแต่เด็กครับผมมีแผ่นซีดีคาบุโตะนะใครรู้จักแผ่นซีดีบ้างใครเกิดทันก็จะรู้ว่าแผ่นซีดีคืออะไรนะครับผมคือมีแผ่นซีดีคาบุโตะเป็นชุดเลยคือตั้งแต่ตอนที่1
นะ เกิดไม่ทันอ่ะ
เกิดไม่ทันเหรอ งั้นต้องพ่อต้องอายุประมาณสักแบบว่าสัก8 ขวบ7 ขวบนะเพราะว่าเด็กยุคสมัยนี้ก็อาจจะไม่รู้จักซีดีแล้วก็ได้ครับผมเพราะว่าผมมีมาซีดีของมาไรเดอร์คาบุโตะตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะครับผมมันมีเยอะมากครับผมก็คือมันสุดยอดจริงๆนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมของมาไรเดอร์คิบะก็มีครับผมซีดีมาไรเดอร์คิบะนะครับผมแล้วก็อันนี้ของโอส
อันนี้ของ Oz the Movie
The Movie ที่เป็นที่เจอ มาไรเดอร์โฟเซ่แน่นอนครับผมทุกๆครั้ง
รู้สึกแก่ขึ้นมาใช่ไหม
ทุกไม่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 แน่นอนทุกครั้งที่มีการจบซีรีส์ของตัวนั้นๆอ่ะเมื่อจะเข้าสู่ซีรีส์ใหม่ของรุ่นน้องอ่ะจะมีรุ่นน้องปรากฏตัวในซีรีส์ The Movie ตอนสุดท้ายของรุ่นพี่เสมอ
นี่ใครไรเดอร์อะไรเนี่ย
อันนี้มาไรเดอร์เบลดครับผม
อันนี้ของ มาสไรเดอร์ไฟเนาะ
โอ้ไฟนี่ก็ชอบนะ
มีเยอะมากเลย
อันนี้ริวคิ
ลิวคีก็ชอบนะ
ริวคิ
อะไร
<laughs> พี่ก็ชอบชอบทุกชอบหมดเลย
ชอบหมดเลย
อ่ะอันดับที่สาม
แล้วก็ อันดับที่อันแล้วก็อันดับที่สามนะครับผมเอ้ยลืมบอกไปอันดับที่สี่นี่ก็คือมันมีหลายร่างไงคือผมเป็นคนที่ชอบความหลากหลาย
โอ้ ครับครับครับ
นั่น
ต่อเลยครับต่อที่สาม
เดี๋ยวนะ
นั่นแหละอันนี้
เลยครับ เฮ้ยนี่แหละครับตัวเด็ดของผมเลยครับ
<laughs> เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละ อันน่ะนี่อ่ะโอ้โห
เก่ามาก
เก่ามาก โอ้โห ดูข้างหลังโอ้โห
โอ้มีซีดีด้วยเหรอตอนนั้นมีวิดีโออยู่นะ
ใช่ครับ <laughs> โอ้โห นี่คลาสสิกของจริงอันดับที่สามต่อเลยนะครับผมอันดับที่สามเอาถ้าให้ชอบจริงๆก็จะเป็น
อันดับที่สามต่อเลย
Mask Rider
เดนโอ ไม่ใช่
Zero One ครับผม
โอ้ซีโร่วันนี้ดูไม่จบเลยนะ
<laughs> คือมันมาไรเดอร์ที่แปลงร่างเป็นตั๊กแตนได้นะครับผมมัน
ตั๊กแตน แล้วมันแปลกมากที่มันเป็นประธานเฉย
แปลกมาก ใช่ก็คือจากเปลี่ยนจากคนที่เป็นตลกข้างทางกลายเป็นประธานนะครับผมก็ในเรื่องก็สนุกดีครับผมก็เป็นการต่อสู้ระหว่างหุ่นยนต์นะครับผมที่เป็นหุ่นยนต์มนุษย์นะครับผม
เป็นฮิวมาเกีย
มาต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์แล้วก็ปกป้องพิทักษ์โลกนั่นแหละนะครับผมพิทักษ์ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีการเปลี่ยนร่างหลายร่างหลายฟอร์มนะครับผมแล้วก็ในเรื่องก็เท่มากๆครับผมแล้วก็โอเคครับผมต่อไปครับผม มาสค์ไรเดอร์
อันดับสอง
อันดับที่สองก็คือมาสค์ไรเดอร์ให้ชอบก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ เอาเป็น มาสค์ไรเดอร์อัน คูกะแล้วกัน
คูกะ
ชอบคูกะครับผมมาสค์ไรเดอร์เฮเซตัวแรกนะครับผมของยุคเฮเซครับผมเพราะว่ามาสค์ไรเดอร์ตัวนี้ถ่ายที่ชอบก็เพราะว่ามันเพราะเหตุผลนี้ครับผมคือตัวแรกนั่นเองนะครับผม
อ้าวไม่ชอบ V1 เหรอตอนแรกเหมือนกัน
ตัวแรก
ผมเมื่อกี้ก็ Zero One นะครับตอนแรก
ใช่ก็ชอบครับก็คือตัวที่ไหนก็ชอบคูกะมากเลยครับผมก็คือถึงเนื้อเรื่องมันก็จะดูออกแนวแบบผู้ใหญ่นิดหน่อยนะครับผมก็คือแบบว่ามีแบบเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะเข้าใจยากแต่ว่ามันก็โอเคครับผมก็ดูได้นั่นแหละครับผมเพราะสนุกดี
และอันดับที่หนึ่งก็คือ
อันดับที่หนึ่งก็คือ Mask Rider
V3
ขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นเลย เอาที่ชอบ
โอ้ทำไมเราไม่เอาเซเบอร์มาโชว์เนี่ย
ต้อง เอาตัวนี้ มาสค์ไรเดอร์ที่ชอบนะครับผมก็คือ
รีไว้
ดีเคด
เอ้า
อันที่หนึ่ง
โอ้ยเจ้าดิเคต
โกงดีครับผม
โอ้
ใช่ครับผมเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่คนไทยทุกคนชอบมากครับผมรวมถึงตัวผมด้วย
เสียคสะ เห็นร่างสุดยอดมันยัง
คืออาจจะเป็นไม่ใช่ว่าเชิงเป็นอันดับที่หนึ่งในใจหรอกคือชอบทุกตัวแต่ว่าตัวที่ดูจะเด่นที่สุดก็คือดีเคดเพราะว่าผมชอบความโกงคนไทยชอบโกงครับผมเราชอบความโกง
อาจจะโชว์ร่างสุดยอดตรงนี้นะ เอามีซีโร่ไอ้ละ Zero One ไม่ได้โกงเหรอ
นะ Zero One ยังไม่โกงขนาดนั้นดีเคดนี่ต้องโกงมากข้ามเวลาไปนู่นมันข้ามเวลาไปนี่
ใช่ไหม จีโอจีโอไหม
โอ้ GO นั้นยังไม่เท่าไหร่หรอก Decade นี่ต้องให้สุดๆสิ ก็มันก็จะเท่ดีนะครับผม Decade มันเป็นการฉลองครบรอบ 20 ปีเฮเซไรเดอร์นะครับผมก็จะรวมตั้งแต่คูกะจนไปถึงตัวสุดท้ายก็คือ
เดี๋ยว คูกะเหรอ V1
ไม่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 นับยุคโชวะสิอย่างงงไม่
อ๋อ
ไอ้ยุคผมนะยุคผมนะ
นับยุคโชวะ
<laughs> เอาต่อเลย
อันนี้เกิดยุคโชวะครับผม <laughs> ช่วงยุคโชวะประมาณแบบใกล้เข้าเฮเซ
เฟสหนึ่งเหรอ
ก็ประมาณ
ใช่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 
ใช่ช่วงยุคโชวะใกล้เข้าเฮเซแต่มันยังเว้นห่างจากยุคเฮเซที่ใกล้จะเข้าเฮเซนี่หนึ่งประมาณช่วงโชวะตอนกลาง
ดีดีเออ
<laughs> โชวะประมาณช่วงกลางๆต่อไปของขอนข้าวนะครับผม
อันดับที่ห้าก็ต้องเป็นดีเคดเลย
ขอนข้าวรอจนลากง่วงเลย
ดีเคเหมือนกันโอ
ลากง่วงเดี๋ยวลาก
้
ดี
งอก
ทำไมอ่ะ
เคเพราะว่ามันโกง
โกงอีกแล้ว
มันโกงดี
อันที่หนึ่งที่เหรอ
ชอบความโกงกันเหลือเกิน
อันดับที่ห้าเลยอันดับที่ห้าเพราะมันโกงดีแล้วมันก็ย้อนเวลาไปนู่นไปนี่มานั่นแล้วมันดูเท่ดีอะ
อ๋ออันดับที่ห้า อ๋อ
แล้วชอบอยู่ตอนนึงก็คือสกัดจุดแล้วให้หัวเราะไอ้นั่นอะชอบมากเลยอะ
ฮะมีด้วยเหรอฉาก
มี
มีมันเป็นจุดอ่อนที่ทุกคนโดนอันที่โดนนางเอกของเรื่องไปแล้วมันไปโดนสกัดจุดแล้วทุกคนจะหัวเราะไม่รู้ทำไมทุกคนในเรื่องมีจุดอ่อนตรงนั้นหมดเลยหรือ
นางเอก
อืม
เปล่า
อ่ะอันดับที่สี่ก็ต้องเป็น
หืม
Mask Rider G.O.
สาเหตุที่ชอบ
จีโอ
เพราะว่า
ย้อนเวลาได้เหรอ
ย้อนเวลาได้กลับไปนู่นนี่นั่นได้ใช่แล้วพระเอกเหรอ
โอ้
โอ
ทำเจ๊กเกอร์ก็เจ๋งนะ
้
ใช่
เจ๋งนะแบบย้อนเวลาไปอ่ะ
ไม่ใช่สวยดีโอเคต่อเลย
หยุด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 
<laughs> แล้วก็อันดับที่สาม
อันดับที่สามก็ต้องเป็น Mask Rider Build
บิวนะครับผม
วิวตัวนี้เลยนะตัวนี้
สาเหตุที่ชอบเพราะอะไรเพราะว่าขอนข้าวฟังเพลงบ่อยครับผมเพราะว่าขอนข้าวดูบ่อยนะครับผม ชอบด้วยแต่ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยจะดูบิวเท่าไหร่แล้วเพราะว่าบิวดูจบหมดทุกตอนแล้วนะครับผมใครยังไม่ได้ดูก็ไปหาไปดูได้ใน
แล้ว มัน
YouTube นะครับผม
มันมีหลายหลายหลายร่างไงแล้วตอนจบมันแล้วมันดราม่าแล้วร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้จริง
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เนื้อตอนจบของบิวนี้ก็แอบงงอยู่นะสำหรับผมนี่คือสำหรับบิวตอนจบนะก็คือยังงงอยู่อะยังงงกว่าตอนจบยัง
อันนี้เข้าใจดี
มันยังจบแบบดูไม่สุดอะครับสำหรับผมนะในเรื่องซีรีส์นะเดอะบิวยังจบแบบไม่สุด
อ๋อเดี๋ยวมาไปเจอกันที่ซีโอไง
ใช่ก็คือมันบิวมันทำการสร้างโลกใหม่ใช่ไหมเพราะว่าโลกเก่าจะโดนทำลายทิ้งอ่ะเลยสร้างโลกใหม่กลายเป็นว่ามันก็อยู่กับไอ้วันโจพระรองของเรื่องอ่ะที่ยังแบบ
ใช่
ยังอยู่อ่ะ
งงๆกันเดี๋ยว
ส่วนทุกคนอ่ะก็
ลืมไป
อ่ะอย่า
ลืม
หมดละ
spoil หนังเอาไปต่อเลยครับ
เอออย่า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 
อันนี้จุด spoil ครับผม ตัดออก <laughs> โอเคอันดับที่สอง
อันดับที่สองก็ต้องเป็นพระเอกมาแล้ว
อ๋อ
ใครอ่ะ
มาสไรเดอร์เดนโอนั่นเองครับผม
เดนโอครับผมถูกต้อง
เพราะอะไรเพราะชอบอิมาจิน
เพราะว่าใช่อิม a จิน
แล้วเขาชอบอิมาจินโดยเฉพาะตัวสีม่วง
ชอบตัวสีอะไรครับ
ชอบจริงๆก็ชอบหมวดหมดทุกตัวนะและจำชื่อได้ไหมว่าชื่ออะไรบ้าง
สีม่วง โมโมทารอส
หรือทารอส
ริวทารอสคิวทารอส
เอาติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
แล้วก็อะไร อุลาทารอส
อุไรคาร์ลอส
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไรนะพูดสิ
ลอสลอสเนี่ยแหละ
ร้อนทุกตัว
โมโมทารอส มูลาทารอสคิงทารอสแล้วก็ริวทารอส
อ๋อ
อ๋อ
แล้วแต่ละตัวก็จะมีฉายาของมันนะครับผม
อืม
อือฮึ
และแต่ ก็คือนั่นแหละมีฉายาของมัน
พี่เต่าพี่หมี
แล้วก็โมโม โมโมแต่ว่ายกเว้นริวทารอสที่ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรแต่คาดเดาว่ามันคือมังกรครับผมว่ามันคือมังกรอ่ะริวทารอสไอตัวสีม่วงเป็นมังกรนะครับผม
มัน ใช่ มังกรเหรอ
มังกรสีม่วงเหรอ
มั้ง
มังกรสีม่วงอันตัวที่สีเหลืองอันนั้นน่าจะเป็นหมี
อ้าว เป็นสีแดงอ่ะ
หมี
สีแดงก็เป็นโมโมทารอสเอ้ยโมโมทาโร่ไง
โมทาโร่เหรอ
ในตำนานของ
ตำนานเหรอ
ญี่ปุ่น
ในตำนานพื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่นไงโมโมทาโร่อะ
อ๋อไอ
แต่โมโมทาโร่หน้าตาน่ากลัวมากนะ แล้วหลงตัวเองด้วย
อ่ะ
อันดับที่หนึ่ง
อันดับที่หนึ่งก็ต้องเป็นมาสไรเดอร์
ดับเบิล
ถูกต้อง
โย่ทำไมไม่อยู่ตรงนี้แต่เพื่อน
<laughs> เพราะว่าขวัญข้าวชอบบัตรดับเบิลมากครับผม
อืม
สาเหตุคือว่าข้าวชอบมาเลยดับเบิลมากเพราะ
เนื้อเรื่องมันอันนี้ดีไงเนื้อเรื่องมันเข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายเหรอสืบสวนทั้งเรื่องนะ
ใช่มันสนุกดีมันเรื่องเนื้อเรื่องสืบสวนง่าย
ดีนะที่ไม่เหมือนโคนันอ่ะ ตายทั้งเรื่องอ่ะ <laughs> ตายทุกตอนอ่ะ
แล้วก็มันแบบ แล้วก็ไป แอบดูตอนจบมาไปแอบดูตอนจบมา
เออใช่ใช่ใช่
ตอนจบเป็นไงเออไม่ต้อง spoil
เขาฉากกัน
ดีมากเลยครับเรื่องนี้
<laughs> ดีมาก
ดีมากกันเลยเด้อ
เจ้าหญิงน่ารักมากเจ้าหญิงฮานะ เจ้าหญิงอะไรนะ
<laughs> เจ้าหญิง
เจ้าหญิงมันชื่ออะไรนะเจ้า
ฮานาโกะเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อะ
ช่างมาเถอะนะ
ช่างมันเถอะ
เออช่างมาเถอะใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับผมเพราะว่าบางทีสมองคนเราก็มีลืมเลือนกันบ้างครับผมจำมาเยอะแยะจำนู่นจำนี่เยอะแยะมันก็ลืมเลือนกันได้โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ5อันดับมาเรื่อยๆในดวงใจที่ชอบกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วก็ทุกคนจะสังเกตว่าผมใส่เสื้อเดิมนะครับผมมาตั้ง3คลิปแล้วนะครับผมไม่ต้องแปลกหรอกอัดมารวดเดียว1วันก็อัด3คลิปนี่แหละแล้วเดี๋ยวค่อยไปลงทีหลังนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว
สวัสดีครับ